สวัสดีครับมาริน Uptrend นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกว่าทุนน้อยเทรดยังไง เพราะว่ามีทางหลังบ้านแล้วก็จากทางพี่ๆแอดมินด้วยว่ามีนักเทรดหลายคนบอกว่าติดปัญหาที่ว่าทุนน้อย แล้วก็เลยเหมือนกับพอเทรดเข้าไปแล้วก็ เสียหายมาก พอบางคนบอกว่าคือเทรดขาดทุนเพราะว่าทุนน้อยนะครับ จริงๆอ่ะทุนน้อยอ่ะไม่ใช่สาเหตุของปัญหานะ เอาไว้ทุนน้อยไม่ใช่สาเหตุของปัญหานะครับ แล้วทุนน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาในการที่เราจะเทรดด้วย บางคนเข้าใจว่าเราจะต้องมีทุนมากๆ ต้องมีเงินเยอะๆ ถึงจะมาเป็นนักเทรดได้ หรือว่าถึงจะมาลงทุนได้ ไม่ใช่นะครับ มันก็ส่วนหนึ่งที่ถ้าทุนเยอะๆ เราก็จะสามารถทำกำไรได้ใน สมมุติว่าเราทำกำไรได้ 1% 2% แต่ว่า 1% ของเงิน 1,000 เหรียญอย่างเงี้ย มันก็น้อยใช่ไหม ไม่พอกิน แต่ 1% ของเงิน สัก 10 ล้าน 1 ล้าน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเงินที่เยอะขึ้น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยคือ think in percentage ก่อน ให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ แล้วทุนน้อยเนี่ยไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรียนก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือ ถ้าต่อ จริงๆนะ ต่อให้มีทุนมากอ่ะ มีเงินสัก10 ล้านแล้วเอามาลงทุนแต่ไม่มีความรู้อ่ะ คิดว่าเป็นไง อันเนี้ยเราไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าบงแน่นอนใช่ไหมครับ การที่เราแบบลงทุนโดยไม่มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังลงทุนอยู่อ่ะ นั่นแหละมันคือความเสี่ยงล้วนๆเลย จริงๆแล้วอ่ะ ความเสี่ยงอ่ะไม่ได้อยู่ที่ตลาดหรือตัวสินค้าที่เรามาลงทุนนะ หรือไม่ได้อยู่ในตัวหุ้นหรือธุรกิจที่เราไปลงทุน แต่มาจากการขาดความรู้ว่าเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะไปลงทุน แล้วก็ความรู้ในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีจุดเสี่ยงตรงไหนบ้าง ตรงไหนที่มันสามารถควบคุมได้ ควบคุมไม่ได้ ตรงไหนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ย เราก็เลยไม่สามารถที่จะวางแผนในเรื่องของความเสี่ยงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ก่อนสำคัญกว่า อย่างต่อมาก็คือเริ่มทีละน้อยๆก่อน ถ้าเราอยากจะเริ่มเทรดนะครับ เราก็อาจจะเริ่มด้วยเงินทุนน้อยๆก่อนก็ถูกแล้วนะครับ แต่ไปเน้นเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงแทนนะครับ แล้วก็คำแนะนำสำหรับคนที่ทุนน้อยจริงๆ ในลักษณะที่ว่า ประมาณเท่าไหร่ดีอะ ก็ไม่รู้อะ <laughs> เท่าไหร่ถึงเรียกว่าน้อย 100 เหรียญอะไรอย่างงี้ไหม 100 เหรียญ 500 เหรียญนะครับ ก็คือทุนน้อย คำว่าทุนน้อยเนี่ยจริงๆดูแบบนี้ เวลาเราเทรดนะครับ เราก็ต้องพอเราเรียนรู้แล้ว เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเราเทรดแบบไหน เทรดสั้น เทรดยาว มีเทคนิค มีระบบเทรดแบบไหน ใช้กลยุทธ์การเทรดแบบไหน แล้วมันจะต้องวาง stop loss เท่าไหร่นะครับ จะต้องคัดทีละเท่าไหร่ อย่างเช่น เราจะต้องคัดทีละ 1% ถูกไหมครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ สมมุติว่าเราจะต้องคัดที่ เรายอมรับความเสี่ยง 1% แต่เรามีทุนแค่ 100 เหรียญเอง แล้วทีนี้ 1% ของ 100 เหรียญมันก็คือ 1 เหรียญใช่ไหมครับ ก็คือ 1 เหรียญ ก็หมายความว่าใน 1 เทรดเนี่ยเราจะยอมเสียได้มากสุดคือ 1 เหรียญ ทีนี้เราก็จะไปต้องไปดูว่าระบบการเทรดของเราอย่างเงี้ยเราอาจจะเทรดแบบ price action หรือ systematic แล้วมันจะต้องวาง stop loss ตามโครงสร้างของตลาด แล้วทีเนี้ยบางที stop loss มันอาจจะต้องวางต้อง 200 จุดแน่หรือ 300 จุด หรือ 500 จุด อันนี้ก็อยู่ที่ระบบเทรดของแต่ละคนนะ แล้วก็อยู่ที่ time frame ที่ใช้เทรดด้วย ลองสมมติต่ำสุดเลยละกันว่า 1% 1 เหรียญ แล้ววาง stop loss 100 จุด หมายความว่าถ้าเราเข้าบัญชี standard ทั่วไป แล้วก็เข้าในคู่อย่างสมมุติว่าเป็นคู่เงิน Euro USD ละกันที่มัน pip value 1 pip เท่ากับ 10 เหรียญเลย หมายความว่าเราเข้าได้ต่ำสุด 0.01 standard lot ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นราคาวิ่งไปแค่ 100 จุดอะก็คือเงิน 1 เหรียญหรือ 1% ของบัญชีเราแล้ว มันเลยทำให้ คำนวณความเสี่ยงได้ยากใช่ไหม เพราะว่าวิ่งไป100จุดเอง แต่ว่าจริงๆราคาบางทีมันก็ผันผวนเกิน วิ่งต้องแบบเขาเรียกว่า เหลือที่ให้ตลาดมันหายใจมั่งให้ราคามันหายใจแบบสวิงหน่อยนึงใช่ไหมมันคงไม่ได้แบบว่าเราคงไม่ได้เข้าราคาแบบเป๊ะๆที่กลับตัวเลยทันทีทุกครั้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันต้องเผื่อ buffer ราคาหน่อยเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาว่า ก็จะกลายเป็นเสี่ยงมากกว่า 1% ไป แล้วพอเสียปุ๊บกลายเป็นเสียเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้โบรกเกอร์ retail broker เองอ่ะเขาก็มี option มาให้นักเทรดมือใหม่หรือรายย่อยนะครับ ให้มีบัญชีแบบ mini micro nano ก็ว่ากันไปนะครับ สัญญาซื้อขายมันก็จะเล็กกว่านั่นเองนะครับทำให้เราสามารถวาง stop loss ได้ไกลขึ้น เพราะว่า lot size มันซอยไปได้น้อยขึ้นนะครับ มันก็เหมือนกับน้อยลง10 เท่า100เท่า1,000เท่าประมาณนี้นะครับมินิน่าจะ 10 เท่าไมโครเนี่ย100เท่านะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นบัญชีไมโครอะไรพวกนี้บัญชีเซนใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้ ขนาดคำสั่งเรามันน้อยกว่า 0.01 standard ได้ มันก็เลยทำให้เราสามารถ คำนวณเพื่อควบคุมความเสี่ยงได้ครอบคลุมมากขึ้น ก็จะโอเคขึ้น ลองไปคำนวณดูนะ อันนี้ไม่ได้เล่าละเอียดนะครับ ไปใช้ หลักการคำนวณความเสี่ยง ซึ่งมีคลิปอยู่ในให้ดูย้อนหลังในช่องแล้วนะครับ ไปดูกันได้ แล้วก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปแนะนำเรื่องของแอปที่เอาไว้คำนวณ lot size position size ให้ด้วยนะครับ ไปเจอมา อันนี้ดี เดี๋ยวมาแนะนำให้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือค่อยๆ top up ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะ ก็เราค่อยๆ top up ไปเรื่อย อันนี้คือต้องทำหลังจากที่เราเรียนรู้การเทรดแล้วนะ เทรดแบบทำสถิติได้แล้ว แล้วก็เริ่ม คือไม่ล้างพอร์ตแล้วอะแล้วก็เริ่มอยู่รอดได้เป็นกำไรนิดๆหน่อยๆก็โอเคนะครับเราใช้วิธีนี้สมมุติว่าเราได้กำไรแบบ 1% 2%อะไรประมาณนี้ต่อเดือนใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการ top up เข้าไปสิค่อยๆเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมจาก100เหรียญเดี๋ยวเราทำงานทำนู่นทำนี่ค่อยๆเติมเข้าไปอีกเป็น500เหรียญเติมเป็น1,000เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ1แต่เราทำงานเท่าเดิมเลยนะก็คือทำกำไรแบบ 1% 2% ความเสี่ยงอะไรก็เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมใช่ไหมทีเนี้ย 1% ของ100เหรียญกับตอนที่เราเติมพอร์ตไปจน2,000 5,000 เหรียญ 1% เนี่ยมันจะกลายเป็นเงินที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพอเห็นภาพยังพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมแต่ว่ากว่าจะทำแบบนั้นได้เราต้องผ่านการ ฝึกเยอะ <laughs> ทั้งเรื่องของการควบคุมอารมณ์ควบคุมความเสี่ยงใช่ไหมเทคนิคหรืออะไรต่างๆนี่ไงถึงได้บอกว่า เรียนรู้ก่อนมันสำคัญกว่าต่อให้เรามีเงินแบบ10ล้านแล้วลงเลยเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงหรือเทคนิคเทรดหรือระบบเทรดสุดท้ายเทรดไปอ่ะ พอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆอยู่ดีถูกไหมครับไม่ใช่ว่าจะมาเราคงสู้กับตลาดสู้กับคนทั้งโลกหรือว่ารายใหญ่ไม่ได้นะครับต่อให้เราจะมีเงินแบบ10ล้านหรืออะไรก็ตามเนาะมันตลาดมันมีพลังมากกว่าที่เราคิดเราอย่าไปสู้กับมันเลยมันเสียเวลานะครับมันเสียเวลาไม่แนะนำนะครับแล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่โยงไปถึง financial education นิดนึงก็คือ เราควรจะมี multiple streams of income ด้วยก็คือมีรายได้หลายๆช่องทางนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่กดดันกับการเทรดในระหว่างที่เราเพิ่งเข้ามาเรียนรู้หรือว่ากำลังฝึกเทรดหรือว่ายังได้กำไรน้อยๆอยู่ยังเทรดไม่เก่งยังไม่โปรมากอ่ะเราจะได้ไม่กดดันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะทำได้สักทีเราแบบว่า มันจะได้ไม่เครียดว่าจะต้องทำเงินให้ได้นะครับเราจะได้ไปโฟกัสกับ process ก่อนว่า ทำ ควบคุมความเสี่ยงให้ได้ก่อนนะหยุดล้างพอร์ตให้ได้ก่อนหรือว่าเริ่มแบบเป็นกำไรนิดๆหน่อยๆให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยมีรายได้หลายๆช่องทางมามันจะลดความกดดันให้เยอะเลยแล้วก็แบ่งส่วน แบ่ง น่าจะ 10-15% นี่แหละหรือว่าจะแล้วแต่ว่าจะจัดสรรปันส่วนยังไงนะก็แบ่งส่วนสำหรับการลงทุนอ่ะค่อยๆมา top up ในพอร์ตบัญชีของเราอันนี้จะเป็นการลงทุนในระยะยาวให้เรามองระยะยาวนะครับ แล้วก็อีกวิธีนึงอันนี้ช่วงนี้ก็กำลังฮิตกันใช่ไหมแต่จริงๆมันก็มีมานานแล้วแหละนะครับ ก็คือ Get Fund Scholarship ใช่ไหมครับเรามีความสามารถอะเราเรียนดีแต่ว่าเราไม่มีทุนเราทำไงเราก็ไปสอบชิงทุนสิใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยต่อให้เราไม่มีทุนเราก็ไม่ได้มีรายได้หลายช่องทางไม่ได้มีกิจการธุรกิจเหมือนเพื่อนๆบางคนของเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตั้งใจแบบ ฝึกฝน skill การเทรดของเราสิเทรดให้เก่งควบคุมความเสี่ยงให้ดีแล้วก็ไป get fund ก็คือไปสอบพวกกองทุนต่างๆตอนนี้เขาก็เปิดโอกาสให้นักเทรดแบบเข้าไปสอบเยอะแยะมากเลยนะครับมีหลายที่อันนี้ลอง search ดู ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นในไทยก็คงเป็นพวกกองทุนตลาดหุ้นหรืออะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็น foreign exchange นะครับ ก็จะต้องไป get fund กับต่างประเทศ เพราะว่าเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเขาน่าจะมีรองรับมากกว่าเนาะก็เป็นอีกช่องทางลัดหนึ่ง <laughs> ก็เป็นถือว่าเหมือนเป็นช่องทางลัดเลยนะ เหมือนกับ3 ปีแรกเนี่ยเราเรียนแบบฝึกเทรดให้คล่องเลย ปี 2 ปีแรกเราฝึกให้แบบว่าอาจจะฝึกบางคนไม่มีทุนเลยฝึกบนบัญชี demo มันไม่สูญเปล่านะ วันหนึ่งอ่ะพอเราเริ่มทำสถิติหรืออะไรได้อ่ะเราไปสอบกับกองทุน แล้วเราก็ตุ้มก้อนใหญ่มาเลย ถูกไหมครับ เพราะว่าเราได้ฝึก skill มาก่อนแล้วอ่ะ แล้วทีเนี้ยเมื่อเราแบบว่าหัวดีใช่ไหมมันก็จะมีคนพวกนายทุนอ่ะเขาคอยสนับสนุนเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละเรื่องของกองทุนก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ทุกคนสามารถมีโอกาสได้ แค่ฝึกฝนความสามารถของตัวเองไว้เท่านั้นนะครับ โอเคเนาะก็อันนี้จะแก้ปัญหาเรื่องของทุนน้อยเทรดยังไงนะครับ ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะครับ แล้วก็โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นวิธีคิดแล้วก็แบบ practical เลยแหละนำไปใช้ปฏิบัติได้จริงเลยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นประโยชน์กับทุกคน เดี๋ยวจะทำคลิปอื่นเพิ่มมาอีกเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ